ทีแรกก็ลังเลว่าเอ้ยเราจะทำได้ดีหรือเปล่าเพราะว่าประสบการณ์ในวงการเราก็ยังไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยแต่ว่าเรามั่นใจแหละว่าเรา produce ได้ค่ายเพลงก็ทำมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงนี้ก็ผลิตศิลปินใหม่ๆเข้าสู่แบบอุตสาหกรรมดนตรีอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยฮะแล้วเราก็คิดว่าเอ้ยน่าจะช่วยแนะนำอะไรเขาได้บ้างแล้วซึ่ง The Voice มาถึงซีซั่นนี้ก็10ซีซั่นแล้วผมคิดว่าน่าจะมีผลผลิตใหม่ๆศิลปินใหม่ๆหรือแนวทางใหม่ๆเราอาจจะมีความเข้าใจเทรนด์หรือว่าศิลปินในยุคนี้เพราะว่าเราเกิดในยุคนี้จริงๆหมายถึงว่าวงไททศมิตรเราเกิดในแบบอุตสาหกรรมดนตรีในยุคนี้จริงๆอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าน่าจะช่วยอะไรลูกทีมได้ไม่มากก็น้อยก็เลยตัดสินใจรับ ก็เกรงนะฮะเพราะว่าเราก็เป็นแฟนรายการ The Voice อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ดูพี่ๆมาตั้งแต่ซีซั่นแรกๆอะไรเงี้ยโดยเฉพาะแม่อย่างเงี้ยเราว่าดุแน่ๆแม่คิมแม่งดุแน่ๆเลยว่ะโอ้โหแต่แม่น่ารักมากแม่ช่วยเยอะมากๆแนะนำเยอะมากๆก็ทำให้บรรยากาศมันแบบสบายส่วนพี่โอ๊ตก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วพี่ก้องนี่หามากน่ารักทุกคนเลยก็ทำงานง่ายเขาก็พยายามไม่ให้เราเกรงนะฮะแบบว่าทำงานสบายๆอะไรเงี้ยรวมถึงพี่กบด้วย ทีมงานก็น่ารักมาก เตรียมความพร้อมก็ฟังเพลงหลากหลายมากขึ้นครับเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าลูกทีมของเราเนี่ยที่เราได้มาเนี่ยเขาจะไปในทิศทางหรือแนวทางไหนบ้างอะไรเงี้ยก็พยายามเตรียมความพร้อมแบบหลายๆทางเพื่อที่จะ support พวกเขาให้ได้ก็เชิญชวนทุกๆคนนะครับผมว่าซีซั่นนี้มีความแปลกใหม่ที่คุณอาจจะไม่เคยได้เห็นจาก The Voice ซีซั่นก่อนๆมาก่อนนะฮะรวมถึงโค้ชใหม่ทั้งผมแล้วก็พี่โอ๊ตด้วยคือความสนุกผมว่าสนุกแน่ๆเพราะว่ามันเป็นกันเองแล้วก็ relax มากๆนะครับส่วนความเดือดเนี่ยผมมั่นใจว่ายังคงเดือดอยู่แน่นอนครับเพราะว่าทุกๆคนเก่งมากจริงๆครับก็ลองพิจารณาจากผลงานดูได้เลยครับ